เจอหน้าน้องด้วย เป็นไง
เกียรติศักดิ์น้องชายสดตะโกนชนะกี่ไฟต์แล้วครับผมขึ้นมากรุงเทพ
ห้าไฟ
ห้าไฟต์เลย
อาไฟแล้วนะ
ลง
ไฟนี้เป็นไง
ลง
ไฟนี้เป็นไงต่อยเป็นไง
ลูกกดคอครับ
มีพูดว่าขึ้นแชมป์ได้สำเร็จอีกครั้งนึงนะ
เออ
อยากชิงแชมป์บ้างไหมเนี่ย สดเหลือเกิน
ก็ตามไปเรื่อยๆก่อน
เก่งๆร้อยกี่ปอนด์ครับเราอ่ะ
ร้อยกี่ปอนด์
ร้อยยี่สิบสองมา
ร้อยยี่สิบสองอ๋อเป็นเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองอ่า
เป็นไงลูกเกมวันนี้เราเริ่มมามั่นใจในช่วงยกไหน
สดนะ
มั่นใจยก
ทุกยกเลยได้อะไรบ้างเลยวันนี้
ได้
เป็นตัวฉีดเงิน
ไปชินมือหนึ่งครับ
นาชู
ลูกหลานลูก
จากพี่ชูจากทุกวันครับ
ทางด่วนนะครับอาชีพหนึ่งหมื่นบาท เป็นไงบ้างนาชูวันนี้ผลงานน้องชาย
ลูกหลานลูก ผมก็เขาฝากไว้ลูกกี่ครั้งก็ไม่ได้ดูน้องยก
อ่า
ลูกหลานที่บ้านลูกหลานที่บ้านเขาสนับสนุน
แล้วไพ่นี้ดูเป็นไงพี่
ก็ กำลังจะส่งกระสอบไปให้อีกสองใบแต่ว่าไม่มีคู่ปั้มเดี๋ยวหาคู่ปั้มแม่
ดูเป็นไงพี่
ใช้ได้เพราะว่า
มีอนาคตนะ
ผมว่ามีอนาคตนะแต่ว่าใช้ได้อยู่หัวจิตหัวใจอะไรดีอาวุธก็หัวใช้ได้
ครับ ครับ
ก็รูปรูปร่างหัวยิงมวยก็ดีอยู่ก็ไม่เป็นไรก็มาก็สนับสนุนค่ารถค่าลาว่าวันนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรอะไรวันวันไหนก็
ครับ ครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
มวยอาจจะว่าอ่ารอรอรอจังหวะนะครับรอจังหวะเพราะว่าผมเปิดประยกก็เปิดกลับไปกลับมาให้ลูกค้าเล่นหน่อยนะครับก็
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ดี
อาชีพอาชีพหกหมื่นหนึ่งใช่ไหมพี่โย
ครับ
ให้ให้ให้ค่ารถกลับบ้านก่อนแล้วค่อย
มองอนาคตน้องไงครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง
ก็ใช้ได้นะเพราะว่าตามผมผมว่าใช้ได้
เออ
แต่ว่าระบบการหายใจดูยังไม่เท่าไหร่
ครับ
อ๋อยังต้องยังต้องแก้ไขตรงนี้
ระบบการหายใจ แต่การการออกอาวุธอะไรถือหัวจิตหัวใจใช้ได้ใช้ได้
ครับ
ต้องปั๊มเยอะๆกับทรงนี้ครับผมอ่า
ใช่เราก็ไปปั้มหาผู้ปั้มเพราะเขามาปั้มอยู่ก็ขอบคุณน้องเบนซ์ลางนาด้วยนะครับใช่ไหม
ครับ
ที่หาผู้ปั้มให้น้องนะครับ เพราะว่าทำให้ที่ได้น้องเลย
ครับผมครับผม
เป็นเยาวชนที่บ้าน ผมก็
ครับผม
จะสนับสนุนคนนอกบ้านกันเยอะแต่ผมต่อไปผมจะสนับสนุนนักมวยที่บ้าน
ครับ
เอาละครับ
มาก
เด็กสุราษฎร์
นั่นนั่นนั่นนาชูคนจังหวัดไหนครับผม
เด็กสุราษฎร์สุราษฎร์
พัทลุงเหรอบ้านเดียวกันนะครับผม
อ๋อ พี่ชูอยู่พัทลุงอ๋อมาถามหน่อยตกลงสร้อยนี่มันยังไงนี่เปิดร้านขายทองหรือเปล่าดิ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้อ๋อฮะวันนี้เมื่อกี้ในหัวบอกว่าระบบหายใจไม่ดีใช่ไหมต้องปรับปรุงใช่ไหม
อะไรเป็นผู้ปั้มผู้ปั้มก็ไม่ค่อยมี
อ๋อ แล้วการชกไฟต์นี้เป็นไงบ้างวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ
กดคอครับไล่
โอ้ได้อ๋อแล้วโดนหมัดคู่ต่อสู้บ้างไหมเนี่ย
ไม่
มันมีช่วงหนึ่งที่มีหือมีหือเหมือนกันนะใช่ไหม
อ่ะ
เอาเอาฝากให้มาติดตามหน่อยเนาะเอา
อ่ะแฟนมวยหน่อย
เอา
ติดตามไว้ต่อไปด้วยครับตามไม่ดี
เอาละครับเป็นคนจังหวัดไหน